สวัสดีครับเดี๋ยวช่องเบียร์ตกปลานะ เบียร์ตกปลาเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะ วันนี้มาเล่นเกมตกปลา Fishing Planet นะ นี่ หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหน้าปกให้ดู หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ นี่ หน้าปก หน้าปกก็จะเป็นรูปตะขอปลานู่นนี่นั่นเต็มเลย นี่กดเข้าไป เลเวลเจ็ดนะ ตอนนี้ผมอยู่เลเวลเจ็ด ตอนนี้ผมเล่นก็เวลาสี่ทุ่มนะ ไม่ใช่ดิห้าทุ่มแล้ว นี่ ผมก็มีหมายเด็ดนะ เนี่ยหมายเด็ด เด็ดจริงนะ ดู หมายเด็ด หมายเด็ด นี่ ตีทิ้งไว้ เดี๋ยวก็กัด นะทุกคน เริ่มละ เริ่มละ เริ่มมีอาการนะ เริ่มละนะ ขยับละ ยัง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 นะทุกคน เอาละ ทุน ทุนถอนละ ทุนถอนละ ถอนละ จะไง หนึ่งสองสาม วัดเลย ปลาอะไรมาดูกัน ปลาอะไรวะนะ โอ้โห โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ สามสิบห้าโล ไม่ถึงนะ ครึ่งโล ครึ่งโล เนี่ยปลาอะไรนะทุกคน ปลาอะไรวะน่ะ กูอยากรู้จริงว่าปลาอะไรนะ ปลานิลมั้ง หรือว่าปลาหมอปัตเตอร์นะ เก็บไว้นะ นี่ตี ตีทิ้งไว้เดี๋ยวก็กัด ติดตามหลายช่องทางได้นะ จะเป็นแอป TikTok แอป TikTok เบียร์ตกปลาเจ็ดศูนย์ศูนย์สอง หรือจะเป็น YouTube เบียร์ตกปลาเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะ เอาแล้ว เอาแล้ว ยังพูดไม่จบเลย มีสองช่องทางนะ แอป TikTok กับ YouTube YouTube เบียร์ตกปลาเจ็ดศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็แอป TikTok เบียร์ตกปลาเจ็ดศูนย์ศูนย์สอง เอา เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน จะเอาไง เนี่ย มีสองช่องทาง เอาแล้ว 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 คุณขยับแล้ว เอายังไง วัดดิครับ ปลาอะไรมาดูกัน โอ้โห วัดบินเลย เนี่ย น่าจะเป็นปลาอะไรวะ ไม่รู้นะ เนื้อปลาเลย ผมบอกแล้วว่าหมายนี้มันเด็ด ปลาหมอนะ น่าจะ น่าจะใช่ปลาหมอ เนี่ยผมบอกแล้วว่าหมายเด็ด หมายเด็ด ผมแนะนำว่าให้ปรับ ให้ปรับเป็นห้าสิบเมตรนะเนี่ย เนี่ยตีไปจุดเดิม เอาใหม่นะ เดี๋ยวคราวนี้ตีไม่ถึงนะ ระวังติดนะ ติดก็คือว่าเรียบร้อยเลย ติดแล้วต้องดึงอะ กะระยะให้ได้นะ นี่ ปึ้ม ตีเข้าไปนะ นี่ นี่เลย คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ เอาแล้ว ลงไปกินเลยนะ เมื่อกี้นั้น โทรศัพท์สั่นเลย โทรศัพท์ เอาแล้ว จะนานหน่อยนะคลิปนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย อุ้ย ปลาอะไร ปลาอะไร มาดูกัน โอ้โห น่าจะเป็นปลาขาว ปลาขาวน้อยนะ นี่ได้แล้วหลายแต้มเลย ตีไปเลยนะนี่ อ๋อ ติด ติดนะ ติดแล้วก็เอาออกมานะ เมื่อกี้นั้นติดนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวขอลดทุนก่อนนะ ลดให้เหลือสิบเซนนะ เพราะว่าเจอฝูงปลาอะไรขึ้นไม่รู้ ก่อนผมจะเปิดคลิปมาก็เห็นแล้ว นี่ โอ้โห จะตีตรงนี้ อืม เมื่อกี้นั้นเห็นขึ้นอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งอะ ตัวเท่า เออ นั่นน่ะ คือแล้ว ปลาอะไรวะน่ะ เอาลงไปสิบเมตรไม่เห็นกิน เปลี่ยน เปลี่ยนแนวเถอะทุกคน ไม่ไม่รอดว่ะ เอาทุ่นขึ้นอีกห้าสิบเมตรดีกว่า เดี๋ยวนะ ประมาณห้าสิบนะ ตีไปเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ง่วงนอนนะตอนนี้ ง่วงนอนมาก ตอนนี้เวลาห้าทุ่มสี่สิบ โอ้โห โคตรง่วงนอนเลย เจ็ดนาทีแล้ว ไลฟ์ ไม่ไลฟ์ดิ ถ่ายคลิปมา ก็จะปิดคลิปตอนเที่ยงคืน นะ ปิดคลิปตอนเที่ยงคืนหน่อย เที่ยงคืน เกือบประมาณเกือบหรือเที่ยงเลยนะ รอหน่อยนะ อย่ารีบเลย เดี๋ยวก็เก็บเหยื่อแล้วโยนใหม่ดีกว่า หรือจะซัดไปถึงเช้าดีนะ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มสี่เอ็ด โอ้ ง่วงนอน อันนี้จะปิดคลิปแล้วนะ เพราะว่าง่วงนอนแล้ว เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน เดี๋ยวเอาตัวหนึ่งขึ้นมาก่อนนะ จะปิดคลิปแล้วง่วงนอน เดี๋ยวจะ เอาตัวหนึ่งขึ้นมาปิดคลิปแล้ว จะปิดคลิปจริงนะ เพราะว่าง่วงนอนแล้ว ถ่ายไปก็ไม่ไหวแล้ว ง่วงนอนมาก เอาตัวนี้ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะ นี่ปลาอะไรมาดูกัน นี่ ก็จบแล้วนะครับกับเกมตกปลา Fishing Planet นะ เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะ อี พี สอง นี่นะ ใครอยากใครอยากเล่นนะเกม Fishing Planet นะ Planet นะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเบียร์ตกปลาเจ็ดศูนย์ศูนย์สองด้วย มีสอนช่องทางนะ แอป TikTok กับ YouTube นะ YouTube เบียร์ตกปลา แอป TikTok เบียร์ตกปลาเจ็ดศูนย์ศูนย์สองกับ YouTube แอป YouTube เบียร์ตกปลาเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ